กรณี เรื่องนี้ของเราจะเป็นใครมั่งขอให้ไปเปิด การแบ่งงานราชการที่มีตัวอย่างนะก็มีตัวอย่างว่า ผู้บังคับการ อกบ4ย่อมเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุให้กับ บชป4เจ้าหน้าที่พัสดุ คือเจ้าหน้าที่ที่ดำรงตำแหน่งที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการพัสดุ หรือผู้ได้รับการแต่งตั้งจากหัวหน้าส่วนราชการให้มีหน้าที่ หรือปฏิบัติงานเกี่ยวกับพัสดุตามระเบียบนี้ คือเจ้าหน้าที่พัสดุ มีอยู่2แบบนะครับคือจากการแต่งตั้งมาโดยตรง แล้วก็จากหัวหน้าส่วนแต่งตั้ง อนุโดยตำแหน่งเลยนะครับ ทีนี้วงจรกระบวนการพัสดุ นะครับ มาจากความต้องการของหน่วยเป็นอันดับแรก ความต้องการของหน่วยการจัดหาทุกประเภทต้องมีความจำเป็นที่จะใช้ วัสดุครุภัณฑ์ที่ดินสิ่งก่อสร้างเสียก่อนโดยแต่ละหน่วยต้องกำหนดความต้องการคุณลักษณะของสิ่งของที่ต้องใช้ ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการแต่ทั้งนี้ความต้องการนั้นถูกจำกัดไว้ในกรอบพัสดุครุภัณฑ์ของแต่ละหน่วย ตามที่ส่วนราชการกำหนด เช่นของเราระดับสถานีตำรวจ ภูธรมีผู้กำกับเป็นหัวหน้าสถานีจะมีรถกี่คันมีปืนกี่กระบอกโต๊ะเก้าอี้คอมพิวเตอร์ใช้กระดาษวัสดุสำนักงานได้เท่าไหร่ หากไม่มีกรอบของ วัสดุครุภัณฑ์ทางหน่วยก็จะเสนอความต้องการไม่เหมาะสม ปัญหาคือบางหน่วย ไม่ได้สำรวจกรอบ ครุภัณฑ์ที่มีอยู่ไว้ล่วงหน้า เมื่อมีการจัดทำคำของบประมาณก็จะลอกข้อมูลเก่าแก้ไขเล็กน้อยหรือบางครั้งไม่ได้ทำเอง แต่หน่วยเหนือเป็นการจัดทำในภาพรวม ก็จะไม่มีวัสดุครุภัณฑ์ ใช้ตามความเป็นจริงฉะนั้นถ้ามีการวางแผนการปฏิบัติราชการประจำปี ในงานพัสดุความต้องการของหน่วยจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดกระบวนการบริหาร วัสดุจะต้องทำล่วงหน้าก่อนที่จะขอตั้งงบประมาณประจำปี งบประมาณนะครับ